อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไป วันนี้พอดีว่า ผมคิดมาหลายวันแล้วว่าจะทำเรื่องนี้นะเรื่องนี้ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรครับบอกได้เลยแต่อยากจะมา present ตัวเอง <laughs> จะมาเล่าว่าป๋าเป็นใครมาจากไหนคืออย่างนี้เท้าความหน่อยครับพอดีผมก็ทำคอนเทนต์ลงไปในช่อง YouTube ในเพจ Facebook ในอะไรเนี้ยสักประมาณสัก2 ปีได้ประมาณนี้ก็คือช่องก็ยังไม่ได้มีผู้ติดตามอะไรมากมายนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC หลายท่านให้ความเอ็นดูให้ความสนับสนุนเขาจะเรียกว่าไงว่ายังไงเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเพื่อนกันให้มิตรภาพมอบมิตรภาพดีๆให้นะครับทีนี้อย่างนี้ก็มีหลายครั้งแน่นอนครับการทำคอนเทนต์เล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมักจะมีสองมุมเนาะมุมหนึ่งก็คือคนที่เขาเห็นด้วย กับอีกมุมหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ได้ว่ากันเข้าใจผมไม่มีปัญหาเลยเข้าใจได้ทีนี้เป็นอย่างนี้ครับก็มีหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาชื่นชมขอบคุณมาก มีหลายคอมเมนต์ที่สอบถาม อะไรรู้ก็ตอบ อันไหนไม่รู้ผมก็ช่วยไปหาคำตอบก็แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันอย่างล่าสุดก็มีคอมเมนต์อารมณ์เหมือนจะใช้คำว่าไงแซะไหม ผมไม่อยากใช้คำว่าแซะเลยหมั่นไส้ไหมผมก็ไม่อยากใช้คำว่าหมั่นไส้ผมเลย <laughs> คือจะใช้คำว่าไงคือ อย่างนี้ก็มีคอมเมนต์ก็มีเข้ามาอยู่บ้างนะครับประปรายไม่ผิดไม่โกรธไม่โทษ ไม่ว่ากันยินดีรับฟังหมดนะครับก็มีคอมเมนต์เหมือนประมาณว่า เก่งจากไหนวะ บอกเสมอไม่ได้เก่งรู้ดีมีคอมเมนต์ก็บอกแต่งเรื่องเก่งนะแกเนี่ยวันนี้ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์นี้คลิปนี้นะครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ว่าป๋าเนี่ย ผมเนี่ยเป็นใครเก่งมาจากไหน ถึงได้มาเล่า เรื่องเกี่ยวกับอาชีพขับรถขับราเก่งกว่าชาวบ้านตรงไหนรู้ดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับเน้นคอนเทนต์นี้คลิปนี้ผมไม่ได้ทำแซะคนที่คอมเมนต์เข้ามา อะไรนะแค่อยากจะมาอธิบายให้ฟังครับอันดับแรกเลยคือผมไม่ได้เก่งมาจากไหนเดี๋ยวขอเล่าเท้าความอย่างนี้ครับคือผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่โตมาในครอบครัวที่ฐานะ ปานกลางค่อนข้างล่าง กลางล่างลงมาไม่ได้กลางขึ้นข้างบนนะกลางล่างลงมา ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ ก็เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อผมคือพูดง่ายๆผมโตมาผมก็เห็นว่าพ่อเนี่ยพ่อผมเนี่ยพ่อกับแม่ผมนะครับพ่อเนี่ยมีอาชีพขับรถเมล์ส่วนแม่ก็เป็นกระเป๋ารถเมล์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาลเลยผมก็เห็นแล้วพ่อผมก็ขับรถเมล์สมัยก่อนเนี่ยพ่อผมขับรถเมล์สาย49ก่อนหน้าขับรถสาย49ผมจำไม่ได้แล้วว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยเป็นคนขับเป็นกระเป๋ารถเมล์สายอะไรนะแต่เท่าที่จำความได้เนี่ยคือพ่อกับแม่ผมเนี่ยเป็นคนขับรถเมล์แม่เป็นกระเป๋ารถเมล์สาย49หลังจากนั้นมาก็เราก็อยู่กับอาชีพรถเมล์ของพ่อและแม่อยู่ในสังคมของขสมก.อยู่ในสังคมของคนขับรถเมล์อยู่ในสังคมของคน ของกระเป๋ารถเมล์ญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอาเป็นน้า ก็จะแวะเวียนมาอยู่ในอาชีพของรถเมล์ทั้งนั้นเลยอาผมเนี่ยเกือบทุกคนเลยนะทำงานขสมกเป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นคนขับรถเมล์เป็นนายท่าเป็นสายตรวจเป็นนายตรวจเขาเรียกทีเนี้ยสาเหตุก็คือเนื่องจากพ่อผมเนี่ยเป็นพี่คนโตนะครับก็พอเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยพอมาอยู่กรุงเทพพี่คนโตมาอยู่กรุงเทพน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดก็จะมาพักรวมกันกับบ้านพี่คนโตก็คือบ้านพ่อผมแต่บ้านคำว่าบ้านของผมเนี่ยไม่ใช่บ้านนะเป็นห้องเช่าก็ในห้องเช่านี้เนี่ยก็ในเหมือนในหนังสมัยก่อนอ่ะคือในห้องเนี่ยญาติพี่น้องจะเป็นจุดศูนย์รวมญาติพี่น้องเลยพ่อเป็นพี่คนโตส่วนแม่เนี่ยก็เป็นพี่คนที่สองแต่ก็เหมือนพี่คนโตของฝั่งแม่เพราะฉะนั้นญาติทางพ่อญาติทางแม่ฝั่งอาฝั่งน้าเวลามากรุงเทพเนี่ยทุกคนก็จะแวะเวียนมาพักตั้งต้นที่ห้องเช่าห้องเนี้ยที่บ้านผมที่ผมเรียกว่าบ้านมันคือห้องเช่าห้องเช่าเนี่ยอยู่ตรงถนนวงสว่างนะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เป็นสภาพห้องเช่าและเป็นอาคารพาณิชย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องเช่าห้องเช่าเนี่ยไม่เหมือนอพาร์ตเมนต์สมัยนี้นะเพื่อนๆนึกถึงตึกอาคารพาณิชย์4ชั้นแต่ไม่ได้ซอยเป็นห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์ทุกวันนี้เป็นซอยเป็นห้องแบบห้องเช่าราคาถูกไปง่ายทีนี้ผมก็คลุกคลีคุ้นเคยคุ้นชินอยู่กับอาชีพขับรถเมล์ของพ่อของแม่ของอาของน้ามาตั้งแต่เด็กนะครับนั่งรถเมล์ผมนั่งรถเมล์ฟรีด้วยนะสมัยก่อนพอเริ่มโตขึ้นตอนเด็กๆเนี่ยรถเมล์เขาไม่เก็บตังค์อยู่แล้วพอเริ่มโตขึ้นพ่อกับแม่ผมก็ยังคงขับรถเมล์แม่ก็เป็นขับรถเมล์เหมือนเดิมจนผมเริ่มเข้าเรียนปวชพ่อผมก็ยังประกอบอาชีพขับรถเมล์อยู่นะผมก็ยังนั่งรถเมล์ฟรีอยู่นั่งรถเมล์สาย49นั่นแหละเพราะว่าโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยนั่งรถเมล์สาย49ได้พอดีจากหน้าบ้านขึ้นรถเมล์ฟรีตลอด <laughs> อภิสิทธิ์ลูกคนขับกับลูกกระเป๋ารถเมล์พอเริ่มโตเราก็รู้สึกเขินๆอายๆกันแล้วเริ่มวัยรุ่นเริ่มโตว่าเฮ้ยเพื่อนก็บางคนเราก็กลัวว่าเพื่อนจะล้อว่าเฮ้ยพ่อขับรถเมล์แม่กระเป๋ารถเมล์ตามภาษาเด็กๆนะครับพอมาสักพักหนึ่งพ่อก็เลิกขับรถเมล์แล้วก็มาซื้อแท็กซี่แท็กซี่ที่ซื้อครั้งแรกเนี่ยของพ่อผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าแท็กซี่ป้ายเขียวนะครับของสนามบินดอนเมืองสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้โตโยต้าคราวนิสสันเซดริกป้ายเขียวๆรถสีขาวๆเมื่อก่อนนะครับก็จะรับนักท่องเที่ยวที่ลงเครื่องที่ดอนเมืองเมื่อก่อนไม่มีสุวรรณภูมิเนาะพ่อผมก็ซื้อแท็กซี่ที่นั่นแหละครับตอนนั้นซื้อในราคาแสนกว่าบาทมั้งสมัยนั้นซื้อสัมปทานซื้อวินด้วยว่าง่ายๆสมัยนั้นนะครับทุกวันนี้ก็แท็กซี่สนามบินเขาเรียกแบบนั้นก็ไม่มีแล้วมันก็พัฒนาไปนะครับเราก็ได้ไปคลุกคลีกับวัฏจักรวงเวียนชีวิตของคนขับรถแท็กซี่สนามบินสมัยนั้นเมื่อสัก30 ปีที่แล้วนะก็แล้วก็ผมก็ไปกินไปนอนอยู่กับลานจอดรถแท็กซี่เมื่อก่อนยังไม่มีแท็กซี่มิเตอร์นะครับก็เด็กติดพ่อก็ไปกับพ่อ พ่อไปขับรถเข้าวินรอรับแขกลงเครื่องผมก็ไปหาพ่อไปนั่งรอนั่งเล่นที่ลานจอดรถแท็กซี่ที่วินเอาไว้ง่ายเขาเรียกอยู่แถวๆตรงสน.ดอนเมืองสมัยก่อนมันก็ได้ซึมซับได้คลุกคลีก็ได้ฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันเรื่องทำมาหากินนะเนาะว่าเฮ้ยรับแขกวันนี้ได้แขกลงเครื่องไปส่งโรงแรมแชงกีล่าไปส่งโอเรนเต็นไปส่งที่นั่นที่นี่มีค่าน้ำที่นั่นให้ค่าน้ำเท่านี้ที่นั่นให้ค่าน้ำที่ไหนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยินมาอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกเพียงแต่ว่าก็อยู่ในสังคมของคนขับรถรับจ้างถูกไหมมันก็ได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังได้ยินกอหูมาเรื่อยๆทำให้รู้ว่าอ๋อที่นี่เขามีค่าน้ำนะอ๋อแชงกรีล่ามีค่าน้ำด้วยนะสมัยนั้นนะโอ้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพ่อผมก็เลิกขับแท็กซี่สนามบินดอนเมืองขายไปก็มาเช่ารถแท็กซี่ขับพอมาเช่ารถแท็กซี่ขับสมัยก่อนแท็กซี่มันเป็นรอยต่อของแท็กซี่ที่ไม่มีมิเตอร์กับมีมิเตอร์แล้ว พ่อผมก็มาขับแท็กซี่มิเตอร์เช่านะสมัยก่อน ก็เริ่มจากการเช่าก่อนก็เช่าตอนนั้นเป็นเท่าที่จำได้ก็เป็นนิสสันเซนทราพ่อผมก็ไปเช่าขับก็ขับอยู่หลายปีก็อย่างที่บอกครับที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะก็หาเช้ากินค่ำ พอเริ่มเช่าไปได้หลายปีแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยการซื้อแท็กซี่เนี่ยไม่ได้ซื้อง่ายแบบทุกวันนี้นะ เมื่อก่อนซื้อแท็กซี่เนี่ยโดยเฉพาะแท็กซี่ป้ายแดงเนี่ยโอ้โหไม่ได้ซื้อง่ายแบบทุกวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยมีแบบใบขับขี่อะไปออกรถได้เลยแต่สมัยก่อนเนี่ยการซื้อรถ โดยเฉพาะแท็กซี่เนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ร่ำรวยเงินดงเงินดาวมันไม่มีก็ไปเช่าพอถึงวันหนึ่ง พ่อเขาก็ไปซื้อแท็กซี่มือสองเอามาขับ ก็ขับมาเรื่อยพี่ชายผม ก็โตแล้วเขาก็ทำงานทำการนะครับพี่ชายผมก็ หารายได้พิเศษหลังเลิกงานด้วยการมาขับแท็กซี่กับพ่อเนื่องจากตอนนี้เราซื้อแล้วเมื่อก่อนเราเช่าใช่ไหม ทีเนี้ยเราซื้อแล้วพ่อซื้อแล้วก็ซื้อกันกับพี่ชายนะ ช่วยกันผ่อนซื้อกันผ่อนนะครับ พ่อขับกลางวันพี่ชายผมขับกลางคืนทีนี้พี่ชายผมก็ยังทำงานอยู่ด้วยทำงานประจำแล้วก็กลางคืนมาขับแท็กซี่เป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมจริงๆอย่าเรียกว่าเสริมเลยแทบจะเป็นรายได้หลักก็ว่าได้นะเพราะเงินดงเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายสมัยนั้นพี่ชายก็ขับสองคนขับสองกะกับพ่อพ่อกลางวันพี่ชายกลางคืนก็ขับกันอยู่เงี้ยผมไม่ได้ขับผมก็เรียนผมก็อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะได้ยินเขาพูดคุยกันเรื่องการขับแท็กซี่ในแต่ละวันมันก็จะมีบทสนทนากันอยู่เรื่อยๆว่าวันนี้ขับไปพ่อขับไปเจออะไรพี่ชายคืนนี้ขับไปเจออะไรเป็นยังไงหาดีหาไม่ดีนู่นนี่นั่นก็พูดคุยกันในครอบครัวผมก็โตขึ้น ทำงานพี่ชายผมก็เลิกขับพอดีพี่ชายผมเขาก็เลิกขับแท็กซี่แล้วเขาก็ไปประกอบกิจการส่วนตัวเขาฮะนะฮะตอนนี้เขาก็มีฐานะที่ดีมั่นคงไปแล้วรวยแล้ววางกันรวยแล้วเมื่อไหร่ป๋าจะรวยมากวะ ผมก็ทำงานแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยก็ออกจากงานพอผมออกจากงานเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่า เราก็ไม่อยากเป็นลูกน้องใครแล้วหมายถึงผมนะผมก็เลยเอ๊ะเอาไงก็กูก็ซื้อแท็กซี่ขับเช่าแท็กซี่ขับ เหมือนกันดีกว่า พ่อก็ขับพี่ก็ขับไปแล้ว ผมก็มาซื้อแท็กซี่ขับบ้างแต่รุ่นที่ผมซื้อเนี่ยการซื้อแท็กซี่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยสำหรับผมนะ พอถึงตาที่ผมจะซื้อจะขับบ้างแล้วเนี่ยมันซื้อง่ายกว่าสมัยนู้นสมัยก่อนเยอะเลย มีใบขับขี่สาธารณะมีเงินวางจองสักเงินอย่าใช้คำว่าเงินดาววางทำสัญญาสัก 5,000 หมื่นก็ได้แล้วแต่สมัยก่อนไม่ได้นะ ถ้าจะซื้อแบบผ่อนเช่านะครับทีนี้ผมก็เลยไปเอารถแท็กซี่ผ่อนเป็นวันวันละพันเนี่ย วันละพันวันละพันก็เอาแท็กซี่ผ่อนทีนี้เราก็ขับแท็กซี่เราก็ได้แต่ผมก็ได้แต่ฟังพ่อเขาพูดฟังแต่พี่ชายเขาคุยเขาโม้เขาบ่น มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีมีทั้งหาเงินเฮงบางทีก็หาไม่ได้เลย ก็ได้ยินมาอย่างเงี้ยตลอดแต่ยังไม่เคยขับเองเป็นเรื่องเป็นราววันแรกที่ผมช่วงแรกๆที่ผมมาซื้อแท็กซี่แล้วมาขับเป็นอาชีพแล้วก็ยอมรับครับช่วงแรกๆผมก็เกเรเอาเรื่องวันแรกๆที่มาซื้อแท็กซี่ขับหาตังค์ไม่ได้เลยช่วงเดือนแรกเนี่ยหาตังค์ไม่เป็นเนื่องจากว่าเราก็ไม่เคยขับได้แต่ฟังเขาพูดฟังเขาคุยฟังพ่อฟังพี่ชายฟังคนโน้นคนนี้พอมาขับเองจริงๆมันไม่ได้ยากแต่มันก็ต้องมีหนึ่งปรับตัวเชื่อไหมช่วงแรกๆที่ผมมาขับแท็กซี่อ่ะผมขับ2คนกับพ่อนะผมขับแท็กซี่อ่ะพ่อขับกลางวันผมขับกลางคืน ไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยน็อกแล้วผมอ่ะไม่รอด น็อกก็คือผมออกไปขับแท็กซี่พอสักเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ไหวหลับผมจอดนอนปั๊มประจำเลยจอดนอนปั๊มเพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ไหวก็กลางวันไม่นอนเรายังปรับตัวไม่ได้สาเหตุที่ยังปรับตัวไม่ได้ไม่ใช่อะไรบอกได้เลยสำหรับผมนะสาเหตุที่ยังปรับตัวไม่ได้เพราะไม่ยอมปรับตัวกลางวันผมไม่ยอมนอน ดูหนังดูละครดูอะไรก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วกว่าจะหลับผมอะหลับบ่ายโมง3 โมง 4 โมงเย็นตื่นอย่างเงี้ยแล้วออกมาขับต่อพอถึงเที่ยงคืนก็ไปไม่รอดเป็นอย่างเงี้ยอยู่เป็นเดือนประมาณสัก2 เดือนได้มั้งพอหลังจากนั้นมาอุยชักไม่ไหวว่ะถ้าไม่นอนนะครับกลางคืนไม่รอดก็เริ่มปรับตัวคือเริ่มเปิดใจลองทำใจกับอาชีพก็ยอมรับครับช่วงแรกๆเนี่ยก็รู้สึกแบบ โหแม่งไม่เท่เลยว่ะ จริงเป็นอย่างนั้นจริงเมื่อ10 กว่าปีแล้ว ไม่เท่เลยว่ะขับแท็กซี่ในขณะที่เพื่อนเขาขับแคมรี่ขับเบนซ์กันแม่กูต้องมาเช่าแท็กซี่ต้องมาซื้อแท็กซี่เงินผ่อนขับนู่นนี่นะอะไรตามภาษานะครับจนสุดท้ายก็มันไม่มีใครอยู่กับเราไปจนตายนอกจากตัวเราเองผมก็เลยว่าเรามันอาชีพแท็กซี่บ้านเราอาชีพขับรถ บ้านเราโตมาผมเนี่ยโตมากับอาชีพขับรถพ่อก็ขับรถเมล์ขับแท็กซี่วันนี้เรามันจะมาขับบ้างเป็นไรไปไม่สนไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปแคร์ใครก็ทีนี้ก็ปลดล็อกกับตัวเองด้วยความที่ขยันบ้างไม่ขยันบ้างก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการขับหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นขับกลางคืนเนี่ยเจอประสบการณ์อะไรมันก็เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอขึ้นผมขับเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังอยู่ร่วม10 ปีแต่คำว่าขับเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเนี่ยตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างในการขับทำมาหากินนะครับบางวันเชื่อไหมผมขับรถแท็กซี่ยุคนั้นก่อนโควิดเนาะมันก็ยังหาเงินดีอยู่นะแอปยังไม่มี สมัยก่อนเนี่ยแท็กซี่เนี่ยเขาจะเป็นวอ แท็กซี่เขาจะเรียกศูนย์วิทยุพวกแอป Grab Uber ยังไม่เข้ามาสมัยนั้น ผมก็บางวันขับดีมากเลย โอ้เชื่อไหมบางวันเนี่ยเที่ยงคืนผมออกจากบ้านประมาณสัก5 โมงโดยเฉลี่ย5 โมงเย็นนะครับ บางวันเนี่ยเที่ยงคืนผมเหลือนะเหลือแล้วร่วมพันแล้ว happy มาก แต่ขับต่อถึงเช้าโดยเฉลี่ยผมหาแล้วเหลือเฉลี่ยเนี่ยโดยประมาณนะเฉลี่ยนะ ผมขับรถเหมือนเฮงอ่ะจนเพื่อนๆน้องๆที่รู้จักกันที่ขับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ย บอกโหพี่เฮงว่ะบางวันเนี่ยถึงเช้าผมเหลือ 2,000 กว่า 3,000 กว่าเน้นว่ายุคนั้นนะไม่ใช่ยุคนี้นะ 2-3 พัน 2-3 พันโดยที่ยังไม่ได้หักค่าเช่าครับผ่อนรถ แต่หักค่าแก๊สแล้วหักค่ากินแล้ว มีตังค์ในกระเป๋าแล้ว 2,000 กว่า 3,000 2,000 3,000 เนี่ยอยู่งี้เลยช่วงวันที่กอบโกยได้ดีที่สุดสำหรับผมช่วงนั้นก็คือจะเป็นคืนวันศุกร์กับเสาร์แน่นอนศุกร์เสาร์เป็นคืนท่องเที่ยวช่วงนี้คืนศุกร์คืนเสาร์เนี่ยหาเงินดี โอ้สมัยก่อนวิ่งดีวิ่งดีหาเงินดีแต่ก็หลายครั้งก็ทะเลถลายแวะเล่นไฮโลแท็กซี่รู้กันดี จุดมีจุดเล่นไฮโลแท็กซี่ชอบเล่นไฮโล <laughs> ผมก็จอดเล่นไฮโลกับเขาประจำเลยโอ้ยหาดีบางวันหาเรือ 2,000 กว่า 3,000 กว่าหมด ทีนี้พอหมดเช้าเข้าบ้านจะไปหาตังค์ที่ไหนทันล่ะหาไม่ได้อยู่แล้วเช้าแล้ว ก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จวิ่งกลับไปบอกที่บ้านก็ต้องขับรถกลับบ้านเนื่องจากว่าพ่อรอขับต่อกะกลางวัน พอขับไปถึงบ้านก็ โอ้ยหาตังค์ไม่ดีเลยพ่อเปล่าไม่ใช่หาตังค์ไม่ดีหาดีแวะเล่นไฮโลหมด เที่ยวเล่นผมไม่ได้ดื่มหนักนะผมดื่มผมเป็นคนดื่มนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าติดเที่ยวติดกินเหล้าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ช่วงนั้นยอมรับว่าก็สังคมกลางคืนน่ะสิ่งเย้ายวนมันเยอะบางทีเราแวะไปแล้ว พอเสียแล้วก็อยากได้คืนสรุปมันก็เสียเสียเสีย ถามว่า ได้ไหมได้นะ ได้ครั้งหนึ่งเสีย5 ครั้ง10 ครั้งประมาณเนี้ยถามว่าเล่นตรงไหนล่ะแท็กซี่โอ้ตรงไฮโล พี่ๆที่ขับแท็กซี่รู้ๆกันตรงไหนบ้างเยอะแยะแล้วแต่ ไม่บอก เดี๋ยวคนมันเยอะ <laughs> อย่าไปเล่นเลยเชื่อผมทีนี้ มันก็หาตังค์ไม่ได้แล้วเพราะเสียไฮโลหมดแล้วเช้ามาเหลือตังค์100 กว่าบาทติดกระเป๋าเลยทีนี้ยังดีนะบางวันเหลือ100 กว่าบางวันไม่เหลือเลยนะก็วิ่งรถกลับเข้าบ้านตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จก็หาตังค์ไม่ได้เลยค่าผ่อนรถไม่มีเลยโยนให้พ่อแบกรับผิดชอบเรื่องค่าผ่อนรถอีกแล้วก็บอกไม่มีตังค์ หาไม่ดี สิ่งที่ตามมาคืออะไรสำหรับผมนะ ก็ต้องโทรไปยืมตังค์ค่าผ่อนรถ แล้วจะยืมใครได้ถ้าไม่ใช่พี่ชายสุดที่รัก <laughs> ก็โทรไปยืมพี่ชาย ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนู่นด้วยเหตุผลต่างๆนานาคือไม่มีตังค์ต้องเอาตังค์มาจ่ายค่ารถก็โทรไปยืมพี่ชายมาผ่อนรถโทรไปยืมพี่ชายมาผ่อนรถ ผ่อนแท็กซี่นะครับ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือ กล้าเล่ากล้าพูดเนื่องจากว่ามันก็ผ่านไปแล้วนะครับ คือเราเหลวไหลแล้วก็ยอมรับว่าเหลวไหล ทีเนี้ยโทรไปยืมตังค์พี่ชายพี่ชายเขาก็บ่นเชื่อไหมผมบอกพี่ชายว่าผมหาได้วันละพันปลาย 2,000 ทุกวันเลยนะพี่ชายบอกฮู้อย่ามาโม้เลย ผมคำเนี้ยติดหูผมเลยนะพี่ชายบอกฮู้อย่ามาโม้เลยแต่ไม่ได้โกรธพี่ชายนะผมก็บอกเฮ้ย ผมหาได้วันละพันปลาย 2,000 เหลือๆนะจริงๆเวลาผมหานั่นไงเวลาผมหาไง ผมขับรถผมเฮงนะ หาเนี่ยวันละพันเหลือเข้าบ้านพันปลายๆ 2,000 กว่าๆ 3-4 พันนี่ก็บ่อย แต่พอบอกพี่ชายพี่ชายบอกโอ้ยอย่ามาโม้เลย ผมก็ สะอึกนิดนึงสะอึกตรงที่แบบเฮ้ยมันจริงไม่ได้โกหกไม่ได้โม้พี่ชายบอกอย่ามาโม้เลย สาเหตุทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าก็โทรไปหาพี่ชายทีไรโทรบ่อยด้วย <laughs> โทรไปยืมแต่ตังค์บอกไม่มีตังค์ขับไม่ดีจะไปบอกว่าขับดีเสียให้โลหมด ได้ไหมล่ะ <laughs> มันไม่ได้ก็เราไปสร้างเครดิตทำให้เครดิตของตัวเองมันเสีย หมายถึงผมนะครับมันเสีย ก็ไม่มีใครเขาเชื่อหมายถึงญาติพี่น้องนะเขาก็ไม่เชื่อว่าโทรมายืมเงินจ่ายค่าผ่อนรถแท็กซี่ขับรถแท็กซี่ยังไงไม่มีตังค์ผ่อนรถบอก เพราะว่า เราเหลวไหลนะครับ ทีนี้ย้อนต่อ ในระหว่างที่ ได้มีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับเน้นผมขับแต่กลางคืน ในระหว่างนั้นมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เจอประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเจอกับตัวเองได้รู้ได้สัมผัสได้เห็นกับตัวเองในอาชีพมันก็เลยทำให้มีเรื่องเล่า บางคนบอกโอ้ป๋าแต่งเรื่องนู่นนี่นั่นคือเรื่องที่ผมเล่าส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่รู้มาเป็นเรื่องที่เจอเองทีนี้ถามว่ารู้มารู้จากใครก็รู้จากพรรคพวกเพื่อนฝูงที่มีอาชีพขับรถรับจ้างด้วยกันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทุกเรื่องที่ผมเล่าเป็นเรื่องไม่ได้แต่งไม่ใช่เรื่องแต่งเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เจอเองเจอตรงกับตัวเองและบางเรื่องหลายเรื่องด้วยส่วนใหญ่ด้วยเป็นเรื่องที่เจอตรงกับตัวเองผมก็เก็บเอามาเล่ามาแชร์ ทีนี้ไอ้เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเสมอไปในมุมของผม เพราะบางคนเจอไม่เหมือนกันแต่ละคนเจอเหตุการณ์แตกต่างกันออกไปบางคนมีทัศนคติแบบนี้แต่บางคนมีทัศนคติแบบนี้แต่ผมมีทัศนคติแบบนี้ซึ่งไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นไม่แปลกความคิดเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมไม่ซีเรียสเข้าใจได้เพราะทุกคนก็มีประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปบางคนก็บอกว่าเก่งจากไหนรู้ดีไปหมดไม่ใช่รู้ดีไปหมดเรื่องที่ผมไม่รู้ เวลาก่อนที่ผมจะเอามาเล่าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเรื่องไหนไม่รู้ผมก็จะไปสอบถาม ไปหาข้อมูลว่ามันเป็นยังไงต้องทำยังไงแก้ไขยังไงเกิดอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่าเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยหนึ่งไม่ได้แต่งสองผมไม่ได้โม้ สามผมไม่ได้เก่งเจอแบบไหนเล่าแบบนั้นหมายถึงผมนะครับอันไหนไม่ได้เจอเอง แต่เห็นว่าเฮ้ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆพอเผอิญได้ไปยิน ได้ยินจากเพื่อนๆจาก FC เนี่ยช่วงหลังเนี่ยเพื่อนๆ FC ส่งข้อมูลเรื่องราวต่างๆมาให้ได้รับรู้เยอะเลยผมก็มานั่งดูบางเรื่องมีประโยชน์บางเรื่องเขาท่าน่าเอามาเล่าผมก็เอามาเล่าโดยการสอบถามรายละเอียดพูดคุยกันก่อนแล้วก็เอามาเล่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีทักษะในการเล่าเรื่องมั้งก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็ประมาณนี้ครับคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ย ผมก็ไม่ได้แซะแอปไหน ผมรักทุกแอปผมบอกได้เลยเพราะทุกแอปทำเงินให้กับเรา เหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ขับได้หลักๆก็จะมี 2-3 แอปใช่ไหมอย่างที่เพื่อนๆรู้ๆก็คือมี Bolt มี lalamove มี Maxim แต่ปัจจุบันเนี่ย Bolt เขาบล็อกผมไปแล้วเนื่องจากรถอายุเก่าก็พอดีมีเพื่อน FC เรา comment เข้ามานะครับ เมื่อวันนี้เองผมเพิ่งเห็นผมก็เลยตอบไปแล้วเขาบอกว่าป๋าเนี่ยตั้งแต่โดนบล็อกเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบป๋าทำคอนเทนต์ว่าเขาเยอะจังว่า Bolt ว่ายังไงผมไม่ได้ว่า ผมบอกเลย ทุกแอป ผมชื่นชมแต่ว่าทุกแอปมันก็จะมีจุดด้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นจุดด้อยที่เราเจอเน้นว่าจุดด้อยที่เราเจอในฝั่งคนขับเน้นว่าคือผมด้วย <coughs> ผมก็มองดูแล้วว่าเฮ้ยจุดด้อยแบบนี้ของแอปนั้นๆเนี่ยน่าเอามาเล่าแต่ผมก็พยายามเล่าโดยการหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนฟ้องด้วยนะ <laughs> บอกตรงกลัวกูโดนฟ้องสู้ไม่ไหวไม่มีตังค์จ้างทนาย ก็ผมก็จะทำรีวิวแอป Bolt แอป lalamove ที่ผมขับจริงปัญหาเจอจริงข้อดีเจอจริงประทับใจจริงในข้อดีนั้นๆไม่ประทับใจจริงๆเลยในข้อเสียนั้นๆของแอปนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาชี้นำว่าแอปนี้มันไม่ดีถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิป ส่วนใหญ่คลิปผมกับผมก็จะ เหมือนจะบอกว่าประมาณว่าสุดท้าย เราก็ต้องทำมาหากินไม่ว่าจะแอปอะไรก็ช่างเรียนรู้แอปปรับตัวให้เข้ากับแอปเท่านั้นเอง และมีข่าวหนึ่งครับวันนี้ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่จากเพจ เป็น official ของเขานะครับของแอป ที่เรารับงานกันบ่อยๆเนี่ยแอปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมก็บอกตอนหลังก็ติดต่อเข้ามาหาผม ว่าเขาก็ได้ดูคลิปของช่องเดี๋ยวป๋าพาไปมาโดยตลอดนะอุ้ยดีใจมากขอบคุณมากแอดมินเพจนะครับเขา inbox เข้ามาคุย แล้วเขาก็ กำลังจะเหมือนจะดีลงานกันอยู่ว่าง่ายๆเกริ่นไว้แค่นี้ก่อน จะดีลงานกับแอปนี้อยู่ ก็เดี๋ยวได้ข้อสรุปเพิ่มเติมชัดเจนว่ายังไงว่าเขาดีลกับผมเขาจะให้ผม ไปทำอะไรหรืออะไรยังไงร่วมงานกันแบบไหนหรืออะไรยังไงนี่ผมยังไม่เคลียร์นะครับเนื่องจากว่า ยังไม่ถึงวันที่จะต้องนัดคุยกัน เป็นการเป็นการนะก็เดี๋ยวถ้าสุดท้ายแล้วอัปเดตข้อมูลเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์มาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็เล่าให้ฟังประมาณเลยครับมาเล่าให้ฟังว่าเป็นใคร เน้นไม่ได้เก่งมาจากไหนไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เรื่องไหนรู้ ก็ช่วยอธิบายในแบบของผม อาจจะผิดก็ได้ เรื่องไหนไม่รู้ผมก็ช่วยเพื่อนๆหาคำตอบเท่าที่หาได้อย่างในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยครับก็จะมีเพื่อนๆ ส่งข้อความมาสอบถามเกี่ยวกับอาชีพขับรถทุกวันวันละเป็น10ช่วงก่อนวันเป็นร้อยเลยนะ แล้วช่วงก่อนหน้านี้สัก 2-3 เดือนย้อนลงไปเนี่ย โทรศัพท์ในโทรใน Messenger อ่ะโอ้โหดังทั้งวันเลยขอร้องครับว่า พอดีมันเยอะทีนี้ผมรับมือไม่ไหวเขาว่ารับมือไม่ไหวคือรับไม่ไหว เพื่อนๆ comment เข้ามา ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะพยายามไล่ตอบทุก comment แหละแต่ช่วงหลังเนี่ยพอดีเวลามันไม่พอสำหรับผมนะแต่ผมก็ว่างๆผมก็จะทยอยไล่ตอบคำถามไล่ตอบ comment ที่ inbox เข้ามานะครับก็อย่างที่บอกครับเจอที่ไหนทักทายกันได้ไม่หยิ่งผู้ชายหน้าตาดีคนนี้ไม่หยิ่งนะ <laughs> ไอแอดมินเพจเขา inbox มาเขาบอกว่าจะให้ช่องเดี๋ยวป๋าพาไป ไปเป็น brand ambassador ว้าวเท่ปะล่ะเจ๋งวะล่ะก็ด้วยความยินดีครับถ้าคุยกันแล้วลงตัวในรายละเอียดถ้าได้คุยนะถ้าได้คุยก็ประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปครับฝากดูโฆษณาให้หน่อยโฆษณาขึ้นช่วยดูนิดๆรายได้ดูให้จบนะมีโฆษณาขึ้นกี่ตัวอย่าเพิ่งกดข้ามเลยขอรายได้ของช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับอ๋ออย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยใน YouTube ด้วยในเพจด้วยฝากเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป